สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนจ้ะ มาพ้อกับอัน Tee สาวผู้ไทยนาบัวเรณูนครอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องป้องปาย มื้อนี้สาวผู้ไทยมีเมนู เสียงเฮ เสียงเฮพี่น้องเอ้ย <coughs> เป็นหวัด ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ขอโทษขออภัย มื้อนี้ละมาเฮ็ดคลิปกินจ้ะพี่น้อง คลิปกินนั้นฉลอง 1000ซับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าพี่น้องป้องปาย เห็นมีได้พ่อแม่พี่น้องก็จักละเล็กจักละเป็นนั่นแหละเนาะ จักป่านนี้ก็ยังมีฮอดเลยจ้าพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาเฮ็ดคลิปกินให้เบิ่งเนาะจ้ะ มื้อนี้เมนูเพิ่นเลยพี่น้องเบิ่งเด้อ ข้าวเป๊ะจ้ะพี่น้อง กินข้าวเป๊ะรอบดึกจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ ข้าวเป๊ะรอบดึกจ้ะ พอดีอันพี่เพิ่นเฮ็ดเส้นเองจ้ะ เพิ่นเอามาหื้อจ้ะพี่น้อง สไก่จ้ะ ไก่ต้มกับอันหมูยอจ้ะพี่น้อง หมูยอจ้ะ โอ้ มีเปอะไข่นำพี่น้องเอ้ย <laughs> มีเปอะไข่นำพี่น้อง ก็ไม่ได้เปอะหลายพี่น้องเอ้ย ดีเจอหลายค่ะพี่น้อง 1000ซับ จักละเอ็ดมื้อเลยจังละได้เนาะพี่น้อง เห็นมีได้พ่อแม่พี่น้องซอยจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณอีหลีค่ะ ก้าวต่อไปบัดนี้ เหลือกิโลพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เหลือกิโลบัดนี้ค่ะ ก็เลยมากินนั่นฉลองเพิ่น 1000ซับจ้ะ พอดีมียายก๊อก มีอันเจ๊ อีเจ๊พาเพลินเนาะ เพิ่นมาซอยดันจ้ะพี่น้อง โอ้ย ม่วนกันจังว่า เต้นก็จนเจ็บแอวพี่น้อง <laughs> ข้อยจนเจ็บแอวเหมือนเต้นนะ รอบดึกจ้ะพี่น้อง เพิ่นมาซอยกันเบิ่งเวทีเฮ้อ ยายก๊อกก็จบ จบพี่น้องเอ้ย ดูแลตั้งแต่ต้นจนจบ ซอยกัน ซอยยู ซอยดันกันจนจบจ้ะพี่น้อง เพิ่นอยู่ขึ้นเวทีอยู่เพิ่น เพิ่นก็ยังมีน้ำใจมาซอยจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ ข้าวเป๊ะฮ้อนๆ เลยจ้ะ แซ่บแซ่บจ้ะ เส้นเพิ่นเอ็ดเองนะจ้ะพี่น้อง น่ะ เหนียวนุ่มขนาด ฮ้อน ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปายจ้า มากินก๋วยจั๊บนำกันจ้ะ โถยบักใหญ่เลยพี่น้อง <laughs> กินข้าวมังนอนเลยไหม สำหรับอันพี่น้องที่ยังไม่ไปหาไปยามก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง ต้องใช้เวลาเนาะจ้ะ คอมเมนต์กันยังเป็นเบอร์เลยพี่น้องเอ้ยยังไม่ได้ตอบ การยุ่งเอาของเจ้าของแล้วกัน เราไปตอบคอมเมนต์เด้อ ไปจะหาเนาะจ้ะกดหัวใจไว้กดหัวใจไว้ ยันหลงจ้ะพี่น้อง กดหัวใจไว้ซะก่อนแปะโปไว้ซะก่อน มันรู้คู่สุคนแล้วจ้ะที่มาซอยมื้อนี้ มาซอยยูซอยดันกันจนแล้วค่ะ หาจักลันฮอดพันอีหลีอยู่บ่พี่น้องเอ้ยยันพี่อยู่เพิ่น เก็บไปอยู่จ้ะพี่น้อง เก็บไปแล้วแล้วมั้งเนาะ อัดไว้ก่อนพี่น้องอัดไว้ก่อน อัดไว้ก่อนค่ะ ฮอดพันสะก่อนจังละลงจ้ะพี่น้อง แต่เพิ่นมาซอยดันจนฮอดพันแล้วจ้ะพี่น้องแต่ไม่รู้จะว่า มันละได้อีหลีบ่นะ เบิ่งๆกันไปเนาะพี่น้อง ซอยๆกันไป อันนี้เรากินเมิดพี่น้อง กินเมิดนี้ค่อยก็งึดแหละ มามามากินน้ำกันพี่น้อง แซ่บ ต้มน้ำซุปไก่ตัวหนึ่ง มีตีนไก่นำจ้ะพี่น้องเขาไม่ได้เอามาเซอ ลืม โอ้มีตีนไก่นำลืมว่ามีตีนไก่ ตีนไก่ก็ต้อง เอ็ดฮ้อนๆนะจ๊ะมันมีฮ้อนกับ อันเองก็ มันเหนียวติดนะจ๊ะ มาเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ เส้นเหนียวนุ่มขนาด เฮ็ดเองจ้ะ เส้นเพิ่นคั้นเองนวดเอง ตัดเส้นเองค่ะมันมีเครื่องตัดเส้น นี่ว่าที่ว่าเราลองเอ็ดอยู่ค่ะ กับแฟน เด็กน้อยก็ม้วนม้วนเอ็ดแต่ละเธอนี่โอ้ยเฮิน เฮินน่ะขาวโป๊ะ แป้งเนาะ เอาไม่เหมือนค่อยก็เอาไว้กินมื้อเช้าพี่น้อง เสียดาย ของหากินยากเลย ไม่คืออยู่บ้านเราเนาะ มันเฮานั่นยังจะรอดเฮาร้านก็กินได้กินละ อยู่นี่กว่าละได้เอ็ดเซนพี่น้องเอ้ย กว่าละคันกว่าละน้อย กว่าละตัด เสียเวลาจ้ะ หมูยอเน้นๆหมูยอก็ซื้อแบบสดพี่น้อง เพิ่นซื้อมาเหอะ เวียดนาม เป็นคนเอ็ดค่ะ มันจะมีแบบสดแล้วก็แบบเสื้อเบอร์ตองจ้ะพี่น้องมันมีแบบเสื้อเบอร์ตองนำ แต่เพิ่นว่าซื้อแบบนี้เลย มันจะดี เพราะเขาเอ็ดสดๆนะ ปัจจุบันเนาะ ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย ดีใจหลายแล่นไปแล่นมาเนี่ย ดีใจหลายจะกินข้าว 3 ทุ่ม ข้าว 3 ทุ่ม แซ่บแซ่บพี่น้อง คำสุดท้ายจะดอกพี่น้อง กินหลายแห้งแซ่บไปติก คำสุดท้ายแล้วพี่น้อง ขอขอบคุณขอบอกขอบเจอหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องปองไป ที่มาซอยมาสู้ ซองน้อยๆของ Tee สาวผู้ไทยนาบัวนะคะเรโนเด้อจ้ะพี่น้องปองไป ขอขอบอกขอบเจอสู้ผู้สู้คนจ้ะพี่น้อง ถ้าไม่ได้พ่อแม่พี่น้องก็มีเจ้าคนละเป็นแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ สู้ๆต่อไปจ้ะ ขอบคุณหลายๆมื้อนี้ก็เลยมาเอ็ดคลิปอัน กินฉลอง 1,000ซับพี่น้องเอ้ย ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง พร้อมกับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องพร้อมแหละ ที่ซอยที่สู้เนาะจ้ะ ขอเฮอเจริญเจริญเด้อจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์มีกดแชร์ก็ย่าพี่น้อง กดไลค์กดเลิฟเพื่อแน่จ้ะกดอัน ซับสไคล้บกดกระดิ่งติ๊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 งไว้เฮอแน่เด้อจ้ะพี่น้องปองไป ขอบคุณหลายๆเด้อขอพ่อแม่พี่น้อง นอนหลับก็ได้เงินพันนอนฝันก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสนเด้อจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆไว้เจอกันใหม่เด้อค่ะพี่น้องปองไปบ๊ายบาย น้ำกับมือ